ครับ การที่เราถวายพระแก้วแดงไว้ตามวัดหรือตามสถานที่ต่างๆเนี่ยถ้าได้บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุไว้ที่ ยอดเศียรนะครับกับการที่ไม่ได้บรรจุ คือ พระ
ไม่เกี่ยว
องค์นั้นจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
ไม่เกี่ยวหรอกตุมันแตกต่างคนที่เขาสวดแล้วมันไปที่พระแก้วแดง มันก็ไปแผ่ไปให้วิญญาณแถวนั้นนะ คือเราตั้งไปไว้ทั่วไปเนี่ยเราต้องการวิญญาณนะไม่ใช่ต้องการมนุษย์นะ
ครับ
วิญญาณเขาน้อมเขารู้แล้วสัญญาณมาจากไหน มันเป็นใยแมลงมุมไปทั่วประเทศทั่วโลกเลยตอนเนี้ย เมื่อก่อน หลวงตาก็ไม่รู้หรอก หลวงพ่อท่านบอกเนี่ยเองสร้างไปเรื่อยๆเนี่ย ท่านก็ทำให้ดู นะเองสวดพร้อมกัน2 ทุ่มเนี่ย เองสวดตรงนี้นะมันจะไปตามที่เองไป สร้างไว้ไปตั้งไว้ มันเป็นเครือข่ายเดียวมันกระแสเดียวกัน
ครับ
มันก็ไปตามวิญญาณ
อืม
วิญญาณพวกจาตุงเนี่ย พวกลุกเทวดา อากาศภูมิเทวดามี ชั้นบนก็มี
ครับ
พวกดาวดึงส์ยามาอะไรประมาณนี้ เขามาตามพื้นที่ที่เขาเคยสร้างบุญไว้ ประมาณนั้นเราไปตั้งไว้มันก็ไปตาม
คือ
ในคอไปหมดนะ
ครับ คือคนถวายก็ต้องสวดด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่สวดก็ได้นะ
อ๋อ บอกเน้นถวายเยอะๆแล้วก็ให้คนอื่นสวดให้ฮะเราไม่ต้องสวด
ก็ได้ เขาก็ได้อยู่
อ๋อ
แต่เขาได้ไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่ม
ปริมาณลดลง
ครับ
เพราะเขาไม่ได้สวดเอง
ทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเอง
ปริมาณลดลงคือเขา มันก็เหมือนเดิม
ครับ
คิดอะไรไม่ออกเหมือนเดิม
ที่ว่าคิดยังไม่ออกปัญญายังไม่มี
ไม่ได้พัฒนาในการ ไม่ได้พัฒนาไม่ออก
ครับ
ก็สร้างอย่างเดิมมาแล้ว
โอ้ ครับ
มันบุญมันก็เหมือนธุรกิจอ่ะ มันเรื่องของโพธิสัตว์เนี่ย ไม่ต้องถ้าย้อนได้ไม่ต้องย้อนเรา เมื่อวานเราทำบุญอะไรมากวันนี้ต้องมากกว่าเมื่อวานนะประมาณนั้น
ครับ คือทำบุญสร้างบุญมันก็ต้องพัฒนาแล้วก็มีความ